สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนนะฮะ วันนี้พามาชิมหมูกระทะ รีวิวเลยตรงๆเลยเดี๋ยวพามารีวิว นินจา นินจาหมูกระทะ แหลมฉบังนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็รสชาติวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันว่าที่ตั้งมันอยู่ตรงไหน โอเคไหมติดตามนะครับ อร่อยแน่วันนี้ เรียบร้อยนะฮะ ร้าน นินจา หมูกระทะสาขาแหลมฉบัง เอาที่ตั้งไปก่อนเลยนะ ที่ตั้งก็คือเส้นหลังฮาร์เบอร์มอลล์นะฮะ เส้นนี้ไปทะลุข้างหน้าอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็เป็นไฟแดงท่าเรือนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกัน อันนี้แค่ออเดิร์ฟนะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เรา คือเรามากินหมูกระทะ แต่อันนี้เป็นออเดิร์ฟที่แบบมีเพิ่มเติมให้ สุดมากเลยวัตถุดิบนะฮะ แน่นๆเลยนะครับ เยอะมากนะฮะ อันนี้เป็นซีฟู้ดนะฮะ มีหอย มีกุ้งใช่ไหม มีปลา หมู นะไปดูกัน ไปดูกัน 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 อันนี้ก็เป็นผัก อันนี้ก็เป็นพวก accessory <laughs> ต้องใช้คำนี้ ต้องใช้คำนี้ เห็นไหมโอ้ยชอบอันนี้ ชอบแมงกะพรุน เอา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 อันนี้ เอาอันนี้ แล้วก็อันนี้ ชอบอันนี้ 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 แล้วมุมนี้ก็จะเป็นพวกหมู โอ้หมักหมูสามชั้น ต่างๆ โอ้คนก็มากินกัน อร่อยฮะที่นี่ คือ คือถ้ากิตติศัพท์ที่หลายๆคนบอกก็คือที่นี่น้ำจิ้มอร่อย เดี๋ยวเราจะได้ตักแล้วก็ลองน้ำจิ้มกันจริงๆ แต่ว่าไปดูส่วนอื่นก่อนนะเขาเรียกอะไรของกินเล่นเหรอ อุ้ยมีซี่โครงด้วยอ่ะ อันนี้เป็นเป็นอาหารว่างใช่ไหม เขาเรียกอาหารว่างใช่ไหมโอ้ยกุ้งอ่ะอืม ขนม มีขนม ขนมหวาน มีผลไม้ โอ้แล้วก็มีส้มตำ นี่เลยหัวใจของที่นี่เลยนะครับก็บอกว่าที่นี่น้ำจิ้มอร่อยมาก ก็จะมี ซีฟู้ด อันนี้ไม่ใช่น้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำยาล้างมือ <laughs> น้ำจิ้มเด็ก แล้วก็อันนี้ฮะต้นตำรับนี่ตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไปนะซูมเข้าไปนะซูมเข้าไปนะ นี่คือต้นตำรับนะครับที่ทุกคนบอกว่ารสเด็ดเลย โอเค ผมก็กินก่อนนะเดี๋ยวผมกินแล้วจะมาเล่าให้ฟังใหม่ โอเคโอเคโอเค โอ้ยอยู่ไหนนี่ไง อืม ชอบกินแมงกะพรุนนะเป็นคนชอบกินแมงกะพรุน ชอบอร่อยแมงกะพรุน นี่ก็ชอบนะ ปลาหมึกกรอบ อร่อย ผมก็ล่ำลากันด้วยตรงนี้เลยแล้วฮะกินไปนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมาแวะมากินกันนะฮะขอให้อิ่มอร่อยก็แล้วกันเดี๋ยวท้ายคลิปมีไอศครีมด้วยนะเออนะครับล่ำลาไปแล้วครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยครับสวัสดีครับ ลืมบอกลืมบอกเขามีบริการส่งด้วยนะมากินที่ร้านก็ได้ส่งก็ได้นะ อืม
นะครับก็ นั่นเลยครับคิวที่ยี่สิบแต้มนะครับ
มาเยอะนะครับ
damage ที่โดนไป สามพันหกสิบแปด ครับคือยิงเขาเยอะก็โดนเขาเยอะเหมือนกันนะฮะ
ไอติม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